คนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณ เขาแค่อยากบอกคุณว่า ก็เพราะใจมันขอ เพราะใจเรียกร้อง เกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป
ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกทำพื้นน้องนี่ยืนสะอื้นจนใจจืนหนาวคักแค่นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวยาวตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่อยากพูดต่อแต่ละลอลอลอแล้วเบิ่งคนห้องเสียงจอจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแล้วเบิ่งแขนพื้นก้อนเคียฟ้าว่าเสือบ่ได้สาดผู้สายอ่อนคำวาจาสัตว์แม่น้ำทั้งห้าเอาสัญญาให้ฮอเถิดน้ำค่ะน้องอาอายสุกนาพรเสียงหกค่ะ
น้องอายสกนาพรเสียงวิหคครับโอ้ยบอกหน่อยๆพี่น้องกับปบมือเนาะสอนหลายอ๋อ
เดี๋ยวจ้าพ่อ
อยากจะลูก
ช่วงนี้ หน้าหนาวแล้วแม่ๆดูแลเจ้าของได้จ้า อีหล่าก็เป็นไข้บ่ทันได้เศร้าอยู่จ้า ห่มผ้าหนาๆอย่าปล่อยให้เจ้าของเป็นหวัดเด้อจ้า อย่าซื้อเลขหลายเด้อจ้ามันเปลียงเงิน